เมื่อพูดถึงคำว่า คิดว่า นึกว่า ที่เห็นใช้บ่อยๆ ก็คือสองคำนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่าเสี่ยง แปลว่าคิดว่า และคำว่าเจียเตอแปลว่า คิดว่า รู้สึกว่า นอกจากนั้นยังมีคำนี้ค่ะ 以为以为แปลว่า นึกว่า คิดว่า แต่แอดเพิ่มคำว่าซะอีกเข้าไปท้ายประโยคค่ะ เพื่อให้เข้าใจบริบทของคำนี้มากขึ้น นึกว่า จุดจุดจุดซะอีก คิดว่า จุดจุดจุดซะอีก หมายถึงการคิดว่าหรือนึกว่าในบางสิ่งค่ะ แต่ในความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น อารมณ์ของคำว่า 以为นี่นะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกประหลาดใจ เซอร์ไพรส์ แต่ว่าไม่ถึงกับตกใจค่ะ การใช้คำนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูประโยคตัวอย่างได้เลยค่ะ我以为你是男人。我以为你是男人。我以为你是男人。ฉันคิดว่าคุณเป็นผู้ชายซะอีก คำว่าชื่อแปลว่าเป็น คือ และคำว่าหนานเหรินหนานเหรินแปลว่าผู้ชาย อารมณ์ของคำนี้นะคะก็คือค่อนข้างจะประหลาดใจค่ะ我以为你是男人ฉันคิดว่าคุณเป็นผู้ชายซะอีก แต่ความจริงก็คือคนที่พูดด้วยนั้นเป็นผู้หญิง ตัวอย่างการใช้นะคะ เช่นเมื่อเราจองรถทางแอปพลิเคชันค่ะ เราคุยกับคนขับ แล้วก็นึกว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายมาตลอด แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิง หรือเวลาหาเพื่อนออนไลน์ ดูจากรูปหรือว่าโปรไฟล์ เรานึกว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิง ตัวอย่างก็ประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ我以为今天是星期六。我以为今天是星期六。我以为今天是星期六。ฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ แต่ความจริงก็คือวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์นั่นเองค่ะ แต่ว่าผู้พูดเข้าใจผิด นึกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ คำว่า星期六星期六แปลว่าวันเสาร์ คำว่า星期นี้นะคะ แปลว่าสัปดาห์ ถ้าเป็นทางไต้หวันจะออกเสียงว่า星期星期ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนี้อาจจะมีโอกาสได้ใช้บ่อยๆค่ะ我以为你是泰国人。我以为你是泰国人。我以为你是泰国人。ฉันคิดว่าคุณเป็นคนไทยซะอีก คำว่าไทกัว ไทกัว แปลว่าประเทศไทย และคำว่าเหรินแปลว่าคน ไทกัวเหรินจึงแปลว่าคนไทย ประโยคนี้อาจจะได้พูดกับคนจีนที่มีหน้าตาคล้ายๆคนไทยก็ได้ค่ะ我以为你是泰国人ฉันคิดว่าคุณเป็นคนไทยซะอีก 我以为你已经走了。我以为你已经走了。我以为你已经走了。ฉันนึกว่าคุณไปแล้วซะอีก แต่ความจริงก็คือยังไม่ได้ไปนั่นเองค่ะคำว่าอีจิงอีจิงแปลว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว เกิดขึ้นแล้ว และคำว่าโจโจคำนี้นอกจากแปลว่าเดินแล้วยังแปลว่าไปได้ด้วยนะคะ我以为你已经走了ฉันนึกว่าคุณไปแล้วซะอีก และในประโยคที่ใช้คำว่า以为นะคะ ก็มักจะมีสองคำนี้ตามมาด้วยค่ะ คำแรกก็คือฉีฉือฉีฉือแปลว่าที่จริง อันที่จริง และอีกคำค่ะหยวนหลายหยวนหลายหยวนหลาย แต่เดิม แท้จริงแล้ว ไปดูตัวอย่างการใช้นะคะ ประโยคอาจจะยาวไปสักนิดนึงค่ะ บางคนเห็นแล้วก็ท้อ แต่ว่าแอดจะบอกว่าไม่ต้องจำนะคะ อันนี้แค่ต้องการอธิบายเพิ่มเติมเท่านั้นเองว่าเขาใช้ยังไง我以为今天是星期六，其实今天是星期天。我以为今天是星期六，其实今天是星期天。ฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ อันที่จริงวันนี้คือวันอาทิตย์ คำว่า星期天星期天แปลว่าวันอาทิตย์ค่ะ我以为他说的是真的，原来是开玩笑。我以为他说的是真的，原来是开玩笑。ฉันคิดว่าเขาพูดจริง แท้จริงแล้วเขาพูดเล่น คำว่า 说 แปลว่าพูด 说的是真的 แปลว่าพูดจริง พูดจริงๆ และคำว่า开玩笑开玩笑แปลว่าพูดเล่น